ขอเสียงตบมือต้อนรับมาเชเต้ เข้า จิวจักรพัฒน์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TFFL Happyland Street อี พี ที่ หก นะครับ ทางด้านขวามือของผมชื่ออะไรครับ มาเชเต้นะครับ นักชกทางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ จิวจักรพัฒน์นะครับ วันนี้ทั้งสองคนจะมาชกกันในกติกา MMA หนึ่งยก ห้า นาทีนะครับ ขอเชิญกรรมการนิวผู้ตัดสินบนเวทีครับ
คู่ชกกันต่อกติกา MMA หนึ่งยกห้านาทีนะฮะ ของทางด้านของมาเชเต้กับจิวนะฮะ โอ้โหมาเชเต้ครับโอ้ยมาเชเต้ต้องระวังนะฮะ โอ้โหโอ้โหโดนลงโทษไปฮะ จังหวะนี้นะครับ ก้าวออกมั่นใจออกได้นะครับผม ดูจังหวะให้ดีนะฮะ กวักมือเรียกครับมาเชเต้บอกจิวเดินมาจิวเดินมา อย่ายึกยักเยอะ ไม่เข้าฮะ เป็นกติกา MMA ที่ของมีเวลานะครับแต่จังหวะนี่คือเราต้องหาเยอะพอสมควรนะครับผม ทั้งกอดรัดฟัดเหวี่ยงได้หรือเป็นการวางเชิงมวยไทยอย่างเช่นนี้นะฮะ โอ้โหแต่จังหวะนี้ต้องระวังเรียบร้อยฮะร่วงไปได้แล้ว มาเชเต้ยังคงล็อกคอได้ ยังไงฮะ จับไว้ได้อยู่หรือเปล่า จับไว้แน่นอยู่เอา เอา ตั้งสำเร็จได้แล้วกลับใหม่ฮะกลับใหม่ฮะล็อกให้ดีฮะหาทางให้ดีฮะ จังหวะอะไรเจอเปล่าเรียบร้อย submission ครับเป็นทางด้านของจิว โอ้โห
มากันเป็นม็อบ พวกกูมาเปิดสักราชถึงกูสาดมาด้วยหมัดทำมึงช็อกอ่ะ
เกมที่กู win กินด้วยคะแนนแต่มึงน็อกบอกแล้วไม่มีเวลาให้มึงป๊อต
อ่ะ อันตรายมาคิว ฟิลในสนามทำกูร้อน two five for life on the top อ่ะ
เทบทหน้าตักแม้ว่าใจมันไม่พร้อมมึงก็สู้ให้แค่ตายไม่มีอะไรให้ต้องย้อน